ข่าวนี้เป็นข่าวที่แปลกแต่จริงแล้วก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ มีชายหนุ่มวัย 26 ปีคนหนึ่งเขามาให้ช่างสักสักกีหรืออวัยวะเพศหญิงไว้ที่ใบหน้าของเขาตรงระหว่างข้างแก้มกับใบหูนี่แหละค่ะคุณ ช่างก็บอกให้เขากลับไปคิดดีๆก่อนสัก1เดือนนะคะ แล้วเขาก็กลับมาเดี๋ยวมาฟังคำตอบกันค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวชวนอึ้งของหนุ่มวัย 26 ปีหมายมั่นที่จะสักรูปอวัยวะเพศหญิง เปรียบเสมือนจริงไว้ที่ข้างแก้มนะคะ งานนี้ช่างถึงกับต้อง อ่านซ้ำไปซ้ำมานะคะ ว่าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้พิมพ์ผิดใช่ไหม ก่อนที่จะแจ้งให้ทบทวนดีๆ เพราะว่าสักไปแล้วจะมาลบเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานไปตลอดชีวิตค่ะ แต่หลังจากผ่านไป 1 เดือนนะคะ หนุ่มใจเด็ดคนนี้ก็ยังคงกลับมายืนยันคำเดิมค่ะ ว่าเขาจะสักรูปกีบนใบหน้าตามความตั้งใจไว้ ก็เลยทำให้ช่างต้องยอมแพ้ แล้วก็สักให้เขาลูกค้าคนนี้นะคะเรียกได้ว่าเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆ และช่างก็สักให้เสมือนจริงสมใจอยากค่ะ แต่จริงๆช่างก็น่าจะถามเนาะว่าเขาคิดอย่างไร เขาอาจจะมีวิธีคิดของเขาคนเราคิดไม่เหมือนกันเนาะ แล้วคุณล่ะ <laughs> แล้วคุณล่ะคิดยังไง <laughs> กล้าสักไหมสักเพื่ออะไร เอาล่ะค่ะ บางครั้งก็เป็นเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อเนาะแต่เกิดขึ้นจริงเราก็ ไม่ว่ากันนะคะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลละกันนะคะ ติดตามคลิปแปลกๆ ลึกลับประหลาดประหลาดหรือข่าวสารที่แบบอีหยังวะ <laughs> อย่างข่าวนี้นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะคะ ติดตามคลิปหน้ากับไก่เยาวนุชขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ